Canelo Alvarez ปะทะ Caleb Plant สุดยอดฝีมืออย่าง Canelo ต้องมาเจอกับแพลน ซึ่งแพลนเนี่ยค่อนข้างมีสไตล์ในการสู้วงนอกเนี่ยมีส่วนคล้ายกับฟลอยด์ค่อนข้างเยอะเลย ก็คือใช้การแย็บ แล้วก็ถอยบางครั้งก็มีการรัวหมัดปึ้ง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 ในไฟต์นี้ Canelo ก็ต้องใช้วิธีการเดินเข้าไปเพื่อตัดลำตัวเพื่อชกลำตัวนะครับ เคยสังเกตดูหลายๆคนมี Canelo เป็นไอดอลแต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไม Canelo ถึงต่อยไม่เหมือนกับไรอันกาเซียเลย ทั้งที่ซ้อมด้วยกันสไตล์ควรจะมีมีส่วนที่ค่อนข้างจะคล้ายแต่ มันไม่คล้ายเลยอ่ะมันคนละสไตล์เลยงงนะ Canelo ไม่ได้มีความรวดเร็วเท่ากับฟลอยด์เมเวเทอร์หรือ speed หมัดเหมือนแมนนี่ปาเกียวแต่ว่าก็พยายามจะดูว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรผมว่าเขาไหวพริบดีแล้วก็เหมือนถึก ทนแล้วต่อยหนักโยกตัวเบาๆเข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อยพอเข้าติดลำตัวอัดลำตัวส่วนในไฟท์ที่เจอกับแพลนเนี่ยแพลนเขาก็พยายามที่จะ แย็บแล้วก็พยายามรัวหมัดสุดชีวิตเพื่อไม่ให้ Canelo เข้าใกล้อะ แต่การที่แพลนเขามาอยู่ในจุดนั้นได้เนี่ยเขาเองก็ไม่ธรรมดาครับ Canelo พยายามเข้าใกล้แต่ก็โดนสวนกลับด้วยลูกแบบนี้หลายที
Those are some of the nicest combinations he's throwing. Those are some of the nicest combinations he's throwing. Canelo.
การที่ Canelo เก่งกาจขนาดนั้นมันคงเป็นเรื่องง่ายถ้าเกิดว่าจะเดินไปต่อยใครแต่ละทีแต่ว่ากับแพลนเนี่ยการจะเข้าใกล้ ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะแต่เมื่อ Canelo เข้าใกล้ได้ก็อันตรายจริงๆ
Last six taking
ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่า Canelo เหมือนจะรอให้ถึงยกปลายๆยกเก้ายกสิบยกสิบเอ็ดตรงนั้นอ่ะ เหมือนเขาจะเดินมากกว่าปกติอ่ะแล้วพุ่งเข้าหาค่อนข้างเร็วด้วย คิดว่าอาจเป็นแผนก็เป็นไปได้หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้คุณคิดเห็นยังไงก็บอกมาละกันสังเกตได้ค่อนข้างชัดว่าพอถึงตัวก็อัดลำตัวแต่ว่านอกเหนือจากลูกอัดลำตัวก็จะมีลูกแบบนี้ด้วย อย่างที่บอกว่ายกหลังๆเนี่ย Canelo เดินเร็วกว่าปกติแล้วก็เข้านวด คู่ต่อสู้นวดลำตัวนวดใบหน้าอย่างรวดเร็วแล้วดุดันมากเลยราวกับว่าเขาเคยเป็นหมอนวดไม่ไหว Canelo มันนวดเก่งมาก ในที่สุดก็ เอาไปเข็มขัดเอาไป ผมจะปล่อยคลิปแบบนี้ทุกวัน สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายโมงโดยประมาณถ้าผมไม่ติดธุระนะครับและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม Canelo ปะทะแพลน